ค่ะตอนนี้นะคะหญิงยศก็อยู่กับอาจารย์กบนะคะหรืออาจารย์ณกมลนั่นเองนะคะของวิชา เอ็ม จี ที สี่ร้อย เรื่องของการประกวดแผนธุรกิจค่ะอาจารย์คะวันนี้บรรยากาศในงานเป็นยังไงบ้างคะแล้วก็มีการจัดธีมงานยังไงให้กับนักศึกษาบ้างคะ
ก็คอนเซปต์ของงานก็คือนักศึกษาชั้นปีที่ สี่ ที่ลงทะเบียนเรียนวิชา เอ็ม จี ที สี่ร้อย ได้มานำเสนอจัดบูธนำเสนอผลิตภัณฑ์ มีทั้งหมด สิบแปด กลุ่ม ก็หลากหลายมีของรับประทานได้ มีทั้งกระเป๋า มีทั้งเฟอร์นิเจอร์นะคะ รูปแบบหลากหลาย ก็งานในวันนี้ก็คือเปิดโอกาสให้นักศึกษาที่เขียนแผนธุรกิจ แล้วก็ได้มีโอกาสนำเสนอผลิตภัณฑ์จริง ๆ ขึ้นมา เอามาโชว์ เอามาให้ผู้เข้าร่วมงานได้ยลโฉม แล้วก็มีการร่วมโหวตนะคะว่าใครจะได้แบบรางวัลในส่วนของการจัดบูธค่ะ
ค่ะแล้วในเรื่องของเกณฑ์การตัดสินนะคะอาจารย์อาจารย์มีการมองยังไงบ้างคะว่าจะตัดสินอย่างไรเขามีความแตกต่างยังไงบ้างอะคะอาจารย์
เรื่องเกณฑ์ตัดสินต้องแบ่งออกเป็นสองกลุ่มสองส่วนนะคะ ส่วนแรกจริงๆแล้วก็คือเดี๋ยวต้องเล่านิดนึงว่างานวันนี้เนี่ยก็คือประกวดแผนธุรกิจเนี่ยเอ่อเรามีช่วงเช้ากับช่วงบ่าย ช่วงเช้าเป็นการจัดบูธนำเสนอผลิตภัณฑ์ เกณฑ์การตัดสินใครจะได้รางวัลการจัดบูธ คือคะแนนโหวตเลยค่ะ เดี๋ยวจะมีการ สิบโมงเช้าเราจะเปิดโหวต อันนี้ไปโหวตจริงก็คือคนที่เข้าร่วมงานเนี่ยจะได้ใบ ไปเดินชมบูธต่างๆ เขาจะเลือกได้ทั้งหมด สาม กลุ่ม ว่าเขาอยากจะเลือกกลุ่มไหน แล้วใครได้คะแนนสูงสุด กลุ่มนั้นก็ได้รางวัลที่ หนึ่ง ที่ สอง ที่ สาม ไป จากจำนวนทั้งหมด สิบแปด กลุ่มด้วยกัน อันนี้คะแนนในส่วนของการจัดบูธนำเสนอผลิตภัณฑ์นะคะ ในช่วงบ่ายจะเป็นการนำเสนอแผนธุรกิจ ซึ่งเรามีแผนที่เข้ารอบเรียบร้อยแล้วจำนวนทั้งหมด สาม แผน ก็คือ Sparkling Wine นะคะ แล้วก็มี Cracker ข้าวไรซ์เบอร์รี่ แล้วก็มีกระเป๋าใบลาน สาม แผนนี้ก็ต้องไปนำเสนอ present แผนธุรกิจนะคะให้กับกรรมการได้รับทราบ เพื่อที่จะก็เหมือนการตัดสินว่าตัวแผนธุรกิจของใครมีความเป็นไปได้สูง แล้วก็น่าสนใจมากที่สุด ทีนี้ก่อนจะเข้าถึงการที่เลือกแผนมา สาม แผน ทั้งหมด สิบแปด กลุ่มที่เราเห็นในวันนี้เนี่ยเขาก็ต้องนำเสนอแผนมาก่อนหน้านี้ เอ่อ เราก็มีการคัดเลือกมาเพื่อจะให้ตัวแผนธุรกิจนะคะ เข้ารอบ สาม แผนเนี่ยก็คือแผนต้องดีผลิตภัณฑ์ต้องน่าสนใจ ธุรกิจมีความเป็นไปได้ ที่สำคัญก็คือต้องสามารถทำตัวอย่างสินค้าให้เห็นได้จริงค่ะ อันนี้ก็เป็นเกณฑ์การตัดสินในส่วนต่างๆค่ะ
ค่ะค่ะแล้วสุดท้ายนี้หนูอยากให้อาจารย์ฝากถึงรุ่นต่อไปนะคะว่าจะมีไอเดียในการคิดการทำแผนธุรกิจยังไงบ้างอะค่ะ
สำหรับน้องๆที่อยู่คณะบริหารธุรกิจนะคะ ปีสี่เราเจอกันแน่นะคะ ถ้าคุณยังไม่ล้มหายตายจากไปจากคณะซะก่อนนะคะ เราเจอกันแน่นอน อาจารย์สอนแน่นอน เอ็ม จี ที สี่ร้อย วิชาแผนธุรกิจ ใครอยากเตรียมตัวเตรียมใจไปคิดผลิตภัณฑ์ล่วงหน้าไว้ได้เลยนะคะ เอ่อ เอาอะไรที่คิดว่าทำได้ คือทำ mock up สินค้า ทำตัวอย่างสินค้าออกมาได้จริง แล้วเรื่องแผนธุรกิจเราค่อยมาว่ากันว่ารายละเอียดของแผนเนี่ย เพราะว่าการสอนแผนธุรกิจเนี่ย เราก็มีชั่วโมง consult ชั่วโมงที่ให้คำปรึกษาอยู่มากมายเหมือนกันนะ อยู่หลายชั่วโมงพอสมควรทีเดียว นักศึกษาสามารถจะเอาแผนมาให้ดูนอกรอบได้นะคะ แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือถ้า Product น่าสนใจนะคะความเป็น Product น่าสนใจโอกาสที่จะเข้ารอบก็มีสูงขึ้นสำหรับตัวแผนเนี่ยเรามานั่งคุยกันจะทำธุรกิจขนาดใหญ่ขนาดเล็กอะไรเราคุยกันได้ค่ะ
วันนี้ก็ขอขอบคุณอาจารย์ณกมลหรืออาจารย์กบมากเลยนะคะที่มาให้คำแนะนำแล้วก็เรื่องของคอนเซปต์งานในการประกวดแผนธุรกิจในวันนี้นะคะขอบคุณมากๆค่ะอาจารย์
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ